สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคยครับคลิปนี้จะมาพูดคุยในเรื่องที่หลายๆท่านเองถามเข้ามาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแล้วมันล้มเหลว คือชีวิตไม่ดีชีวิตพังบางท่านเนี่ยเป็นทุกข์มาหลายเดือนหลายปีแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ได้คือลุกขึ้นสู้ไม่ได้พยายามที่จะลุกขึ้นสู้แต่ก็สู้ไม่ไหวถอยทุกทีหมดแรงหมดกำลังหลายๆท่านเองพยายามเต็มที่แล้ว เราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะมีกำลังใจหรือมีพลังมีกำลังที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ เพราะว่าหลายๆท่านเองตอนมีชีวิตอยู่ก็อยู่ด้วยความประมาทก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตัวเองบางท่านเองกำลังมีชีวิตดีมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินเงินทอง หรือมีข้าวของเครื่องใช้ที่เยอะแยะมากมายตามแต่จะหาได้และก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้มาแต่สุดท้ายชีวิตก็พลาดพลั้งซึ่งจริงๆแล้วนะครับไม่มีใครที่อยากจะให้ชีวิตนั้นพังถูกยึดบ้านยึดรถหรือเป็นหนี้เป็นสินทุกคนก็อยากมีชีวิตที่ดีแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับชีวิตของเราที่เราปรารถนายิ่งเราปรารถนามันจะไม่สมหวังซะด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราปรารถนานั้นมันเป็นสิ่งที่เสื่อมได้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเหมือนกับเงินทองเข้าของเครื่องใช้ที่เราปรารถนาที่เราอยากจะได้เมื่อได้มาแล้วมันก็มีเสื่อมเป็นธรรมดา แล้วเมื่อมันเสื่อมไปเราจะทำยังไง เพราะว่าโลกธรรมมันมีฝ่ายได้กับฝ่ายเสื่อมฝ่ายได้นั้นก็คือได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้ความสุขส่วนฝ่ายเสียนั้นก็คือเสียลาภเสียยศหรือถูกนินทาได้รับความทุกข์ต่างๆเมื่อเราอยู่ในช่วงฝ่ายเสียเสื่อมลาภเสื่อมยศชีวิตตกต่ำเราควรจะลุกขึ้นสู้ได้อย่างไร หลายๆท่านเองลุกขึ้นไม่ไหวหรือบางท่านเองก็ยอมจำนนแต่จริงๆแล้วประโยชน์สุขในปัจจุบันพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสสอนเอาไว้ให้เราลุกขึ้นมาสู้ใหม่ให้เราพยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องถูกธรรมเราเองจะได้ไม่พลาดอีกเราจะลุกขึ้นมาสู้อย่างไรให้ถูกต้องถูกธรรมพระพุทธองค์ตรัสไว้4ประการนะครับประการแรกก็คือถ้าเราล้มไปแล้วคือชีวิตของเราเนี่ยติดลบหรือมีหนี้สินหรือแม้จะเริ่มต้นใหม่บางท่านเองอาจจะดีหน่อยก็คือไม่มีหนี้สินแต่พยายามเริ่มต้นใหม่จากศูนย์แต่บางท่านเองเริ่มต้นใหม่พร้อมกับหนี้สินมหาศาลมากมายเราจะทำยังไงแต่บางท่านเองอาจจะมีเงินก้อนหรือมีเงินทุนก็ไม่เป็นไร แต่วิธีการถึงแม้ว่าเราเองจะมีหนี้สินหรือไม่มีเงินเลยหรืออาจจะมีเงินทุนก็ตาม อันดับแรกข้อแรกให้คุณผู้ชมใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะก่อนเลยทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองเลยว่า รายจ่ายของเราเรามีอะไรบ้าง และรายรับของเรา เรามีอะไรบ้างที่จะได้เงินมา ถ้ารายได้ของเราเนี่ยมันน้อยมากกว่ารายจ่ายอันนี้ปัญหาซ้ำเติมแน่นอนปัญหามาแน่นอนเพราะฉะนั้นรายจ่ายอะไรที่เราสามารถลดละได้และเราเองอย่าเพิ่มรายจ่ายให้ลดให้มากที่สุดแต่ถ้ามันลดไม่ได้แล้วเพราะบางท่านมีหนี้สินจำเป็นต้องจ่ายต่อเดือนเท่านี้เท่านี้หรือมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นที่ไม่สามารถผ่อนผันได้ก็รวบรวมมาทั้งหมดว่ามีรายจ่ายเท่าไหร่และมาดูรายได้ว่าเรามีรายได้พอไหมถ้ารายได้ไม่พอเราลองมาคำนวณเวลาของเราเองดูเวลาของเราเองว่าเวลาที่เหลืออย่างเช่นบางท่านเองเป็นพนักงานหรือเป็นเจ้าของธุรกิจหรืออาจจะรับจ้างหรืออาจจะทำงานอิสระต่างๆเรามาดูเวลาในการทำงานของเราว่าในแต่ละวันเนี่ยมันมีเวลาเหลือไหมที่เราเองจะไปทำงานพิเศษอย่างอื่นที่ให้มันมีรายได้แต่ก็อย่าหักโหมเกินไปและงานที่ทำให้เป็นงานสุจริตเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดปัญหาตามมาเพราะบางท่านเองไปทำงานในทางที่ไม่ดีซึ่งก็นำพาให้ชีวิตที่ลำบากอยู่แล้วไปทำงานที่ไม่ดีเกิดการผิดพลาดขึ้นมายิ่งหนักกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นเมื่อเราเองคำนวณรายจ่ายเราคำนวณรายรับแล้วถ้ารายได้เราน้อยเราเองก็หาทางเพิ่มรายได้ เรามีเวลาเหลือกี่ชั่วโมงในหนึ่งวันเรานอนกี่ชั่วโมงเราคำนวณเวลานอนแล้วเอาเวลาที่เหลือเราศึกษาการงานที่พอจะหาเงินได้ในยุคสมัยนี้ในทางออนไลน์ที่เราเองอาจจะไม่ต้องออกจากบ้านไปทำงานสามารถทำงานผ่านโทรศัพท์หรือผ่านมือถือเครื่องเดียวก็ได้ก็ศึกษาหาความรู้ดีกว่าเอาเวลาไร้สาระที่ไปนั่งจมปลักนั่งปรับทุกข์นั่งคิดเรื่องต่างๆนานานำเวลานั้นแหละนำมาคิดวางแผนเพื่อที่จะหารายได้ใหม่มันก็จะเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองถึงแม้วันนี้เราเองอาจจะยังหาไม่ได้แต่อย่างน้อยเราก็จะได้ความรู้ในการที่จะไปประกอบกิจการงานต่างๆในวันข้างหน้าถึงแม้ว่าวันนี้ยังไม่เกิดรายได้ดีกว่าเราจะใช้เวลาไปในทางที่เปล่าประโยชน์มัวแต่มานั่งคิดยอมจำนนอยู่กับสิ่งที่ทำไปแล้วที่พลาดไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์เราต้องลุกขึ้นสู้ให้วางแผนใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ ถ้ารายได้มันไม่พอให้ไปเพิ่มรายได้ของเราเอาเวลาที่เราคิดพูดทำไร้สาระนั่นแหละเอาไปทำเงินไปศึกษาไปค้นคว้าในการที่จะหารายได้ พอมีรายได้เพิ่มขึ้นมาแล้ว ถ้าเรายังไม่ได้มากก็ใช้ข้อกินให้มันสมฐานะของตัวเอง อย่าไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย อย่าไปฟุ่มเฟือยเหมือนแต่ก่อน และงานที่ทำเนี่ยจะต้องให้เป็นงานที่สุจริต และที่สำคัญงานที่ทำอยู่ ต้องพยายามอัปเกรดตัวเอง ก็คือพยายามสอดส่องให้เข้าใจในงานที่เราทำนั้นๆ ให้ทะลุปรุโปร่ง เราสามารถทำเองได้ บอกสอนผู้อื่นได้ งานอะไรก็ตาม ถ้าเราเข้าใจในงานนั้นๆอย่างดี สามารถแบ่งปันผู้อื่นได้ บอกสอนผู้อื่นได้ และตัวเองก็มีความรู้ความเข้าใจ เราจะทำงานนั้นอย่างมีความสุข เพราะเราเข้าใจงานนั้นๆอย่างทะลุปรุโปร่ง และเมื่อได้เงินมาแล้ว เราเองต้องรู้จักรักษา รู้จักเก็บบ้าง แบ่งเก็บ แบ่งกิน และก็แบ่งลงทุนด้วย เราเองต้องเอาเงินที่ได้มาแบ่งไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปลงทุนไปต่อยอด ในทางที่ไม่เสี่ยง เพื่อให้มันเกิดรายได้ขึ้นมาอีกทางหนึ่ง เพราะบางทีเราได้รายได้มา แล้วเราเองก็ไม่รู้จักเก็บ เอาไปกินเอาไปใช้ไปเที่ยวโดยที่ไม่มีเงินเก็บ หรือเราเองไม่รู้จะเอาเงินไปต่อยอดไปลงทุน เงินมันก็ไม่งอกเงย ชีวิตเราเองก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก เพราะฉะนั้นเมื่อมีรายได้เข้ามา เราเองต้องรู้จักแบ่งเก็บแบ่งใช้แล้วก็เอาไปลงทุน จะได้ต่อยอดเงิน จะได้พอกพูนเงินมา แบบนี้ก็จะทำให้มีรายได้เข้ามา ชีวิตก็จะมีความสุขขึ้น และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ เมื่อรู้จักใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ ทำงานโดยสุจริต และเข้าใจงานที่ทำอย่างดี จนสามารถทำเองได้บอกสอนผู้อื่นได้ เมื่อได้เงินมาก็รู้จักการเก็บรักษาทรัพย์ รู้จักแบ่งทรัพย์ ในการใช้หนี้ ในการเก็บ และในการที่จะลงทุน ประการสุดท้ายข้อที่ 4 ก็คือ ให้รู้จักการคบหามิตร คือคบหามิตรที่ดี เพื่อนที่ดี กัลยาณมิตร เพราะว่าถ้าคบเพื่อนไม่ดี มีเงินมีทอง เดี๋ยวก็ถูกผลาญหมด นำพาชักชวนให้ไปสู่ทางที่เสื่อม ดื่มสุราเมรัยไปเล่นการพนันไปที่ชุมนุมแห่งความเมา หรือไปเที่ยวกลางคืน เงินก็ไม่เหลืออีก เพราะฉะนั้นการคบหามิตรหรือการคบหาเพื่อนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าเราได้เพื่อนที่ดี ได้มิตรที่ดีก็นำพาไปในทางที่ดี แต่ถ้าเราได้เพื่อนไม่ดีก็นำพาให้เราตกต่ำอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเองจะต้องละเลิกก็คือไม่คบคนพาล คบคนที่มีศรัทธามีศีลมีจาคะปัญญาจะได้นำพาให้เรานั้นไปทางที่ดีด้วย ชีวิตของเราก็ไปในทางที่ถูกต้องถูกทำ นี่คือ 4 ประการที่จะนำพาให้เราออกจากวงจรชีวิตเดิมๆ ที่ทำให้ชีวิตของเราล้มเหลว หรือลุกขึ้นสู้ไม่ได้ ด้วยการหันกลับมาใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ มีความขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงาน และทำงานสุจริต รู้จักการเก็บรักษาทรัพย์ รู้จักวิธีการลงทุน และรู้จักวิธีการคบหามิตรที่ดี ก็จะนำพาให้ชีวิตนั้นกลับมาสู่ในทางที่ดีได้มีความสุขความเจริญ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านกลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ